วันนี้นะครับพี่หนุ่มมีรถดีนะครับราคาถูกนะครับฟรีดาวน์นะครับมาให้เพื่อนๆดูนะครับเป็นรถ4ประตูออโต้นะครับ
G Auto.
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับพี่หนุ่มนะครับภัทรกรนะครับที่รถยนต์มือ2 ดีออโต้ยูสคาร์อุบลราชธานีนะครับติดกับศูนย์ Nissan ของเรานี่เองนะครับผมนะฮะวันนี้นะครับพี่หนุ่มมีรถดีนะครับราคาถูกนะครับฟรีดาวน์นะครับมาให้เพื่อนๆดูนะครับเป็นรถ4ประตูออโต้นะครับกระบะ Nissan นะครับนาวาร่านะครับ 2.5 LE นะครับเป็นรุ่นพิเศษเลยนะครับผมมาพร้อมชุดแต่งรอบคันนะครับพร้อมอุปกรณ์นะครับ rack หลังคาต่างๆเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าคันนี้มีอะไรดีบ้างนะครับสำหรับ4ประตูราคาดีคันนี้เลยนะครับราคาพี่หนุ่มบอกเลยราคาถูกมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูออปชันของตัวรถกันก่อนเนาะว่าวันนี้กระบะนาวาร่า4ประตูคันนี้เขาให้อะไรมาบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะสำหรับ Nissan นาวาร่าคันนี้นะครับอย่างที่พี่หนุ่มบอกนะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.5 นะครับตัวรถเนี่ยเป็น4ประตูเกียร์เนี่ยเป็นออโต้นะครับ automatic นะครับตัวนี้เป็นตัวท้ายแล้วนะด้านหน้านะครับตัวรถเนี่ยไฟเนี่ยโอ้โหใหม่เอี่ยมเลยนะครับผมเนี่ยฮะเป็นไฟใหม่เอี่ยมกระจังหน้านะครับแบบนี้เลยนะครับเป็นรังผึ้งใหญ่ๆแบบนี้นะฮะมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับผมตัวนี้นะครับก็มีกันชนหน้าเนี่ยเป็นแบบนี้เลยให้ดูแบบรู้สึกแบบถึงความแบบบึกบึนแข็งแรงของตัวรถสีเนี่ยเป็นสีเทานะครับผมนะฮะด้านหน้าแบบสวยนะดูแข็งแรงมากๆเนาะด้านข้างของตัวรถเนาะอ่ะตัวยางนะครับรุ่นนี้นะครับเขาให้เป็นล้อแม็กมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นแม็กรมดำมาให้ด้วยเนาะพี่หนุ่มจะบอกนะว่ายางเนี่ยยังใหม่มากๆนะคันนี้นะลูกค้ายังเอาไปใช้ได้อีกยาวๆเลยนะครับดอกเหลือเยอะมากแล้วก็ด้านข้างนะครับตัวรถเนี่ยให้บันไดเหยียบขึ้นมาด้วยนะครับตัวนี้นะครับมีเฉพาะแกนแพลทินัมนะครับเป็นตัวพิเศษที่ใส่บันไดข้างแบบนี้มาให้เนาะอันนี้ติดจากศูนย์มาเลยนะแข็งแรงมากครับตัวนี้ขึ้นมาด้านบนตรงนี้ก็จะใส่ไฟเลี้ยวกระจกมาให้เรียบร้อยนะครับผมตัวรถเนี่ยพิเศษสำหรับรุ่นแกนไทเทเนียมนะครับก็คือตรงนี้เขาจะมี ตัวที่ยึดแหลกหลังคามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ด้านบนแข็งแรงมากติดศูนย์มาให้นะตัวนี้มันจะเข้ากับตัวบันไดมากนะครับผมมีเฉพาะรุ่นนี้นะครับถ้าเป็นรุ่นธรรมดาเนี่ยจะไม่มีมาให้เนาะนะครับอ่ะถัดมาด้านหลังนะครับด้านหลังมีบันไดเหยียบขึ้นแล้วมีแหลกหลังคาแล้วตัวนี้มี roll bar หลังมาให้ด้วยนะครับผมสำหรับรถที่เป็นรุ่นพิเศษนะครับก็ดูครบชุดไปเลยนะครับล้อแม็กนะครับบันไดข้างเนาะราวหลังคานะครับ roll bar หลังติดแม็ก liner มาให้เรียบร้อยนะครับผมสำหรับคันนี้เนาะพร้อมใช้เลยนะครับสีสันตัวรถเนี่ยสวยงามมากไม่ต้องไปทำอะไรเลยอันนี้สภาพเดิมๆนะครับนอกจากอุปกรณ์ที่หนุ่มบอกมาแล้วนะครับวนมาด้านหลังตรงนี้นะครับก็จะมีบันไดหลังมาให้ด้วยเนาะนี่นะครับบันไดหลังมาให้นะครับนี่เลยนะครับรุ่น LE นะครับแกนไทเทเนียมนะฮะเป็นรุ่นพิเศษนะครับผมฝาท้ายนะครับตัวนี้ก็มีโครเมียมด้านนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีกล้องหลังมาให้เรียบร้อยเนาะเพราะว่าในรถเนี่ยมีจอมาให้ด้วยนะครับคันนี้นะครับรถเนี่ยเป็น4ประตูออโต้อย่างที่หนุ่มบอกเนาะรอบๆคันก็จะประมาณนี้ออปชันที่ให้มาเนี่ยถือว่าครบมากนะครับสำหรับกระบะ4ประตูออโต้ปี 2012 นะครับเดี๋ยวพี่หนุ่มนะครับพาดูรอบๆแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันนะครับว่าภายในของนาวาร่า4ประตูเนี่ยกว้างขนาดไหนไปครับไปดูกัน โอเคครับ เมื่อกี้สักครู่นะครับ พี่หนุ่มพาไปดูด้านนอกมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูด้านในกัน โอ้โห ด้านในเนี่ยนั่งแล้วนะครับ รู้สึกแบบว่ามันรู้สึกแข็งแรงมากนะครับ รู้สึกว่าเป็นรถกระบะที่ดูแบบว่าน่าใช้งานมากๆเนาะนะครับ ภายในของ Navara รุ่นนี้ครับเขาคุมโทนเป็นสีดำมาให้นะครับ เพื่อให้รถเนี่ยดูสปอร์ตเนาะตัดกับสีบรอนซ์ตัวนอกกับด้านนอกของตัวรถนะฮะเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ใช้งานด้านในกันนะครับ ตัวนี้พวงมาลัยนะครับของตัวรถเนี่ยก็เป็นทรงประมาณนี้เลยนะครับ แต่ว่านะครับเขาให้อุปกรณ์เพิ่มเติมมาก็คือตัวระบบมัลติมีเดีย multifunction นะครับ ตัวนี้ควบคุมเครื่องเสียงหน้าจอมีมาให้เรียบร้อยนะครับ มีระบบ cruise control มาให้ด้วยนะครับผมนะฮะดีมากๆเลยนะสามารถล็อกความเร็วเวลาเราขับใช้งานได้นะครับ ส่วนด้านกลางตรงนี้ก็ปกตินะแอร์เป็นระบบ manual หมุนแบบนี้นะครับใช้งานง่ายนะครับถัดลงมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตำแหน่งเกียร์เนาะนะครับเกียร์ก็จะเป็นมีระบบตัว shift เกียร์ D1 D2 ให้ด้วยนะครับเบรกมือนะครับแล้วก็ที่วางแก้วในด้านนี้เนาะนะครับผมหน้าจอก็เป็นหน้าจอที่มีเครื่องเล่น CD AUX ปกตินะครับผมนะฮะตัวนี้ก็มีกล้องถอยในจอให้เรียบร้อยเนาะภายในอย่างที่พี่หนุ่มบอกก็คือคุมโทนสีดำเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังนะครับสีดำนะครับพี่หนุ่มนั่งดูก็รู้สึกกระชับตัวดีนะครับผมโอเคเลยนะครับผ้าหลังคาก็เป็นสีเทาเนาะนะครับคันนี้ภายในดูเรียบร้อยมากรถ 10 กว่าปีแล้วนะแต่ภายในยังสวยอยู่เลย ระบบความปลอดภัยที่ให้มานะครับ ตัวนี้มีถุงลมนิรภัยมาให้ 2 ลูกนะครับผมก็คือฝั่งผู้โดยสารแล้วก็ฝั่งคนขับเนาะนะครับ ระบบเบรกด้านหน้าเนี่ยเป็นดิสเบรกละแล้วก็มี ABS มาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกัน 4 ประตูไม่ต้องห่วงครับกว้างอยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันข้างหลังมา ข้างหลังนะครับ พี่หนุ่มจะนั่งให้ดูเนาะด้านขึ้นเนี่ยมีมือจับตรงนี้ด้วยนะสองข้างเลย เท่มาก มีมือจับตรงนี้มาให้แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะ มีทั้งหมดเนี่ยสองตำแหน่งเลยนะครับผม ด้านหลังนี่ครับพี่หนุ่มนะสูง175 ขายาวๆ นั่งสบายๆ ด้านบนเหลือเยอะครับผม พื้นที่เยอะมากนะครับ ถือว่านั่งสบายมาก ภายในก็จะประมาณนี้ ภายนอกก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตำหนิของรถกันว่ารถคันนี้สวยเดิมขนาดไหนเนาะไปดูกันครับ เดี๋ยวพี่หนุ่มจะพามาดูนะครับ ความเดิมของรถกันนะฮะที่ดีออโต้เขาดูกันแบบนี้เนาะเนี่ยมาดูกันตะเข็บเลยนี่เลยครับผมครับ อันนี้รถพี่หนุ่มเพิ่งซื้อมาเลยนะเม็ดอาร์คสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ หาที่ไหนได้ครับผมรถ 10 กว่าปีละแบบนี้ นี่ครับเนี่ยตะเข็บสวยๆแบบนี้นะครับ4ประตูเนาะนะครับ ทุกจุดเดิมหมด เดี๋ยวเรามาดูกระบะกันนิดนึงครับเต้ ปึ๊บนี่เลยครับพี่หนุ่มให้ดูนะกระบะพี่หนุ่มเพิ่งซื้อมานะแม็กไลเนอร์ใส่มาเรียบร้อยนะกระบะด้านหลังเนี่ยเดิมนะเดิมทั้งซ้ายขวาเลยนะครับ เดิมนะครับมีเม็ดอาร์คเดิมหมดนะครับ สวยเลยนะครับ โอเคปึ๊บ นี่ครับ เห็นไหมฮะเม็ดอาร์คเดิมนะครับผมลูกค้านะครับตะเข็บสวยๆนะครับ เดินสวยๆไม่มีการแก้ไขอะไรมา อย่างที่พี่หนุ่มบอกถ้าเกิดใครมีเวลาอยากให้มาดูที่ดีออโต้นะครับอยู่ใกล้ๆมาดูกันได้เนาะนะครับ นี่เลยครับพี่หนุ่มให้ดูตะเข็บของรถเนาะ โอเค อันนี้4ประตูพี่หนุ่มให้ดูเรียบร้อยแล้วรถเดิมมากๆอีกหนึ่งตำแหน่งที่เราจะไปดูกันก็คือห้องเครื่องครับไปครับผม ฟ้าบหูยห้องเครื่องสวยมากอ่ะเดี๋ยวพี่หนุ่มหาที่ค้ำฝากระโปรงก่อนนะครับอ่ะห้องเครื่องนะครับตัวนี้นะครับเครื่องเป็น 2.5 นะครับ 2,500 ซีซีเนาะเป็นเครื่อง 2.5 ที่ใช้กันนะครับทุกคนดูฝากระโปรงนะครับน็อตยังไม่ไขเนาะฝาเดิมเนาะนะครับนี่เลยไล่มาแก้มแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้นะเดิมๆบางๆครับระบบเบรกเป็น ABS ให้แล้วนะครับอย่างที่พี่หนุ่มบอกนะครับตัวนี้มีดิสเบรกหน้าให้เรียบร้อยเนาะคานหน้าครับสวยมากครับลูกค้าทุกคนดูเนาะ คานเดิมอ่ะสวยจริงๆนะฮะสติกเกอร์ลาเบลอยู่ครบเลย นะฮะมาถึงด้านซ้ายแก้มตรงนี้นะครับน็อตฝากระโปรงไม่มีไข นะครับฝาเดิมๆสวยๆอันนี้พี่หนุ่มยังไม่ได้ล้างเลยนะครับเป็นไงบ้างครับสำหรับ Nissan Navara นะครับคันนี้สวยไหมพี่หนุ่มบอกเลยนะครับโครงสร้างเดิมนะครับสวยมากสีสันเต็มนะครับไม่ต้องเก็บอะไรเดี๋ยวเรามาดูนะครับราคาโปรโมชั่นกันนะครับสำหรับรถเข้าใหม่ราคาจะเป็นยังไง สำหรับรถ Nissan Navara นะครับราคาดีฟรีดาวน์คันนี้นะครับพี่หนุ่มบอกราคาแคมเปญของวันนี้กันเลย Nissan Navara นะครับ 2.5 LE นะครับแกนนะครับตัวพิเศษนะครับชุดแต่งอุปกรณ์ครบๆแบบนี้สีเทานะครับคันนี้นะพี่หนุ่มมีราคาพิเศษให้อยู่ที่ 309,000 บาทนะครับสำหรับปี 2012 คันนี้นะครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะเรียนเชิญเข้ามาดูรถทดลองขับได้นะครับที่ D Auto Used Car อุบลราชธานีนะครับติดกับศูนย์ Nissan ของเรานี่เองนะครับผมหรือว่าลูกค้าท่านใดที่อยู่ไกลๆนะอยากดูรถก็สามารถติดต่อผ่านทางเพจหรือว่าผ่านทางเซลล์มาได้นะครับเดี๋ยวส่งรีวิวไปให้ดูนะครับในการตัดสินใจนะครับรถที่นี่รับประกันบอดี้เดิมให้ทุกคันนะครับราคาดีฟรีดาวน์ครับ 309,000 นะครับเรียนเชิญมาดูรถได้นะครับยังไงก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับที่ติดตามนะครับดูเพจ Facebook นะครับแล้วก็ Line Official นะครับแล้วก็ YouTube ของ D Auto Used Car นะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับวันนี้พี่หนุ่มก็ขอขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวมีโอกาสพี่หนุ่มจะมารีวิวรถสวยๆให้ดูอีกนะครับขอบคุณมากครับ
D Auto.